พอ ทหารเห็นว่าเป็นผ้าคลุมก็จะไม่ค่อยตรวจ เพราะไม่อยากเข้าไป วุ่นวายกับพวกนี้ พอถ้าเข้าไปตรวจดีไม่ดีเขาจะโวยวายเลยว่าเราไปลวนลามเขา นะอันนี้เป็นอันตรายมากๆเลยในขณะนี้ก็ทำให้ เขาอาศัยอันนี้แหละครับ ใช้ผู้ชายแต่งเป็นผู้หญิงเอาเลือกหน้าที่คล้ายๆหน้าอ่อนๆหน่อย แต่งเป็นผ้าคลุมของผู้หญิงเนี่ยแหละครับ แล้วก็ไปตามที่ต่างๆขี่มอเตอร์ไซค์ไปโดยที่ทหารไม่ตรวจแล้วก็เอาระเบิดเนี่ยหย่อนไว้ ตามจุดต่างๆแล้วก็จุดระเบิดด้วย รีโมท ด้วยวิทยุ นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่ <coughs> ทำให้เกิด อันตรายและขณะนี้เขาก็ใช้ มีออก เขาเรียกว่าทำคลิปวิดีโอแอนตี้ว่าหาว่าเราเนี่ยผูกขาดในเรื่องนี้ก็อยากให้ท่านฟังสักนิดหนึ่งนะครับ จากกรณีที่วัดหนองจอกที่กรุงเทพเนี่ยแต่ว่ามันกระจายไปทางภาคใต้ เขาพูดอย่างไร ในการโฆษณาชวนเชื่อที่เราแอนตี้ว่าเขาบอกเราแอนตี้ไม่ให้ใช้ผ้าคลุมผมเนี่ยเขาพูดอย่างไรบ้างขอให้ท่านฟังดูที
จากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่พี่น้องทุกท่านที่ได้ติดตามวิดีโอชิ้นนี้ของเราเพราะมีเป้าประสงค์ที่จะตอบโต้คำอ้างของ บุคคลกลุ่มหนึ่งที่พยายามที่จะยืนยันถึงสิทธิในการที่จะกีดกัน ฮิญาบของสตรีมุสลิมในโรงเรียนวัดหนองจอก เพราะว่าเราถือว่าเราในฐานะบุคคลที่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศ ไม่ได้มีส่วนร่วมโดยตรงที่จะช่วยเหลือแก่พี่น้องมุสลิมที่กำลังดำเนินการในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มมุสลิมเพื่อสันติ หรือกลุ่มอื่นๆก็ตามเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทำได้ณตอนนี้คือการตอบโต้ข้อกล่าวอ้างที่พยายามจะกีดกัน ข้อเรียกร้องของชาวมุสลิมในฐานะที่เขามองว่าเป็นชนส่วนน้อยของเราพี่น้องคิดดูแล้วกันว่าคำอ้างของเขาคำกีดกันของเขาส่วนนี้เนี่ยมันสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของศาสนานิยม ศาสนาแห่งชาตินิยม ที่เขาอ้างว่าเป็นศาสนาแห่งชาติ คลั่งไคล้ในลัทธิชาตินิยมเขาพูดว่าตรงนี้เป็นเรื่องของความเป็นพุทธความเป็นไทยแสดงว่าเขาบอกแล้วว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศของศาสนาพุทธอย่างเดียวกันนั่นหรือ ตรงนี้เป็นคำอ้างที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์นะพี่น้องแต่เขาอ้างมาแล้วว่าเป็นเรื่องของความเป็นพุทธความเป็นไทยแสดงว่าความเป็นอิสลามไม่ใช่ความเป็นไทยกันนั่นหรือผมไม่นึกว่าในยุคศตวรรษนี้ยังมีคำอ้างอิงเช่นนี้ซึ่งเป็นคำอ้างที่คล้ายคลึงกับของจอมพลป.พิบูลสงครามเมื่อหลายสิบปีมาก่อนและเป็นคำอ้างของลัทธิชาตินิยมซึ่งไม่น่าจะอ้างกันสำหรับคนที่มีปัญญาของยุคสมัยนี้ ประการที่สองก็คือว่าคุณไปทำวิจัยตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมของความเป็นพุทธ เป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมของความเป็นพุทธ เป็นส่วนสำคัญคุณไปทำวิจัยตั้งแต่เมื่อไหร่คุณไปถามคนไทยตั้ง60 ล้านคนเลยหรือ ว่าความเป็นไทยคือความเป็นพุทธ ทั้งที่คนในชาติเนี่ยพี่น้องก็ดูเอาเลยกันนะครับว่าที่เขาบอกว่าความเป็นไทยคือความเป็นพุทธเนี่ยกี่คนในประเทศไทยก็เล่าที่ปฏิบัติตามศีลห้าได้เสร็จ ตกลงชาวมุสลิมเป็นแขกหรือเปล่าครับพี่น้อง ชาวมุสลิมเป็นแขกหรือไงท่านถึงไม่ ยอมรับในสิทธิของพวกเขาดังนั้นคำอ้างของท่านที่พูดมาตลอดว่าเราไม่ได้ห้ามชาวมุสลิมใส่ฮิญาบเนี่ยเป็นคำอ้างที่มุนาฟิกนะพี่น้องเป็นคำอ้างที่เราก็รู้ว่าเป็นคำอ้างที่กลับกลอกมหาวิทยาลัยดังแห่งหนึ่งแถวท่าพระจันทร์ถ้าวันดีคืนดีนะพี่น้องเขาจะบอกว่าเราไม่ให้สตรีมุสลิมที่เรียนในมหาลัยนี้สวมใส่ฮิญาบเพราะนี่เป็นกฎของเราอะพี่น้องเขาก็ทำได้ มหาลัยแถวสยามที่ดังที่สุดนะถ้าเขาจะออกเช่นเดียวกันกับวัดหนองจอกเลยนะครับพี่น้อง บอกว่าเนี่ยมันเป็นมหาลัยของเรามันเป็นกฎของเราที่จะออกอย่างนี้ ที่จะไม่ให้สตรีมุสลิมสวมใส่ฮิญาบก็ตกลงว่าสตรีมุสลิมก็จะใส่ฮิญาบกันไม่ได้ทั้งชาตินี้เลยนะครับพี่น้องแล้วตกลงกฎหมายธรรมนูญมีไว้ทำออตะโกอะไรเหรอพี่น้อง
ครับเดี๋ยวผมจะให้เขาถ่ายไว้คลิปอันนี้มันได้กระจายไปตามพื้นที่ต่างๆในจังหวัดยะลานราธิวาสปัตตานีแต่เขาเบี่ยงเบน คำว่าที่ เจ้าวาดวัดหนองจอกท่านห้ามเนี่ยท่านไม่ได้หมายความว่า เราจะผูกขาดการนับถือพุทธศาสนา ทุกพื้นที่ แม้แต่มัสยิดของเขาเนี่ย เขาห้ามไม่ให้ ผู้หญิงขึ้นไปพวกเราก็ไม่เคยขึ้นไม่เคยไปฝ่าฝืน นะครับไม่ให้ใส่รองเท้าเราก็ไม่เคยไปฝ่าฝืนเขา เพราะฉะนั้นการที่เข้ามาในเขตวัดแล้วเราไม่ให้คลุมผ้า